แล้วเขาก็เอาไปขาย ไมเกรนดีขึ้นได้ค่ะ คืออย่างนี้เนี่ยจะบอกให้จริงๆแล้วโรคไมเกรนเนี่ยมันเกิดจากอะไรรู้ปะโรคไมเกรนเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของความเครียดเนาะแล้วความเครียดเนี่ยทุกคนก็จะคิดว่าเครียดเนี่ยมันทำให้เกิด oxidative stress ได้ยังไงภาวะความเครียดนะคะสมมุติร่างกายเครียดปุ๊บร่างกายจะเกิดการหลั่งสารอักเสบออกมาเนาะแล้วพอหลั่งสารอักเสบร่างกายเนี่ยพอเจอการอักเสบร่างกายจะเกร็งค่ะเกร็งแล้วก็ดันพิษออกอะไรที่มันเป็นพิษเนาะร่างกายก็จะเกร็งและดันแล้วเวลาเกร็งคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยจะมีปัญหาคือระบบหลอดเลือด เม็ดเลือดแดงอ่ะจะเขาเรียกว่าจะมีอาการบวมค่ะพอสมมุติว่ามันมีพิษเข้ามาเนาะพิษเนี่ยมันเข้ามาได้หลายรูปแบบนะคนที่เป็นไมเกรน บางทีพักผ่อนน้อย ก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่า oxidative stress เวลาเครียดเยอะๆเสียงดังๆนะอากาศแออัดโดนบุหรี่เนาะกินของหวานเยอะไปกินพริกกินอะไรบางคนเนี่ย จะเซนซิทีฟกับพวกนี้พวกไมเกรนเนี่ยเป็นพวกภูมิไวนะคะไวต่อเสียงไวต่อแสงไวทุกสิ่งทุกอย่างเลยประสาทไวอย่างเงี้ยพอไวเสร็จแล้วมันเครียดเนาะร่างกายมันเครียดอยู่ข้างในนักวิทยาศาสตร์เขาเรียก oxidative stress พอเป็นแบบนี้ปุ๊บถ้าสมมุติว่าเราแล้วยิ่งคนเป็นไมเกรนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาอย่างที่เนบอกหลอดเลือดมันจะบวมเนาะพอมันบวมมันจะปวดเอะอะไรมันก็จะปวดแต่หัวนี่แหละเพราะฉะนั้นพอใช้สูตรนี้นะ อ๋อถ้าไวทองค่ะไวทองแต่มันแก้ไวทองได้ Nrf2 Nrf1 นี่แหละจัดการไวทองได้ มีบางคนที่กินติดต่อกัน3เดือนเนี่ยร่างกายแบบ คือร่างกายคือเวลากิน Nrf2 แล้วถ้าสมมุติว่าพิษในตัวน้อยมันจะเป็นเหมือนกราฟแบบนี้ค่ะมันไม่มีสารวันเตี้ยลงเหมือนนี้นะมันจะเป็นกราฟที่ปูดขึ้นไปเลยแล้วก็จะกลายเป็นคนที่แบบแต่บางคนก็จะเป็นแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวนี้เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความบกพร่องเนาะอย่างคนที่มีความบกพร่องมากๆเนี่ยเป็นคนที่มีความบกพร่องเยอะนะเพราะเนี่ยป่วยตั้งแต่เด็กๆเนาะมันมีหลายโรคมากเลยค่ะเป็นเด็กขี้โรคมาอย่างเงี้ยเนี่ยก็จะเกิดภาวะที่แบบคิดว่ามันหายไปแล้วอาการเดิมกลับมาอีกเพราะว่าเวลา Nrf2 เขาไปกระตุ้นนะเขาจะไปกระตุ้นเพื่อให้ยีนตัวนั้นน่ะกลับมาเอาตัวรอดแล้วก็ต่อสู้แล้วก็มีอาการที่เป็นภาวะปกติเขาเรียกว่า activator คือกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นให้ยีนตัวนั้นน่ะแข็งแรงให้ได้เนาะแล้วมันกระตุ้นหลายรอบแล้วนึกภาพเราเนาะเวลาเราบอกลูกเราเนี่ยต้องบอกมันหลายทีนะความจะทำนิสัยดีๆอย่างเงี้ยคล้ายๆกับแบบนั้นเลยเนี่ยร่างกายเขาจะไปกระตุ้นยีนเอาตัวรอดซึ่งมันมีอยู่500ยีนในร่างกายของเราพอยีนเขาสามารถที่จะโอเคได้แล้วเนี่ยเราก็จะมีสมมติว่าเราอายุ 70-80 เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าคือเนี่ยจะบอกให้บางคนเนี่ยมีความเชื่อที่ผิดนะเชื่อว่าพอเราแก่ปุ๊บเราจะต้องเป็นไม่ใช่นะคะเพราะว่านักวิทยาศาสตร์เขาวิจัยแล้วว่าถ้าอนุมูลอิสระมันน้อยเนี่ย โรคความแก่มันก็ไม่มีนะคะแต่ยังไงเราก็ต้องถ้าเราไม่มีอนุมูลอิสระเราก็จะไม่ตายด้วยแต่บังเอิญมันต้องมีเขาต้องมีอนุมูลอิสระมาควบคู่กับมนุษย์ไม่งั้นมนุษย์ก็จะอมตะไม่ตายนะคะแต่อนุมูลอิสระที่มากเกินไปทำให้เกิด oxidative stress มันไม่ใช่โรคแต่มันนำมาซึ่งโรคต่างๆนะคะ